ความสำราญสักครู่นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ กราบขอบพระคุณท่านเจ้าภาพนะครับ เฮียบุญมีนะครับ ซึ่งท่านได้ทำกิจการหม้อน้ำ นะครับแล้วก็ ให้ความไว้วางใจ ทีมงานช.วิรชัย ระบบเสียงของชาตรีซาวด์นะครับ ยักษ์ใหญ่แห่งค่าย จังหวัดราชบุรีนะครับ เมื่อคืน ก็ เป็นคืนแรกซึ่ง ทางเจ้าภาพนั้นมีความประสงค์ที่จะ ให้มีการประชันหนังนะครับ ก็เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับ แล้วสำหรับค่ำคืนของวันนี้เป็นคืนวันที่2ก็เป็นหน้าที่ของทีมงานของช่อวิรชัยภาพยนตร์ ที่จะทำการเสนอฉาย เพื่อเป็นการ เฉลิมฉลอง เนื่องในงานทำบุญขึ้นบ้านใหม่นะครับ ทางทีมงานของช.วิรชัยนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณทางท่านเจ้าภาพนั้นเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็ขอให้ กิจการ หม้อน้ำของท่านนั้นเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ เป็นเศรษฐีร่ำรวยคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ ขอให้ สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ท่านใดที่ ชื่นชอบในระบบเสียงของชาตรีซาวด์ นะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ power amp หรือว่า ทุกๆระบบนะฮะพูดกันง่ายๆนะฮะ สิ่งที่ท่านเห็นในวันนี้เต็มรูปแบบของชาตรีซาวด์แท้ๆนะครับแท้ๆฟังเสียงชัดเจนแล้วก็ เบสนั้น นุ่มนวล แล้วก็รุนแรงตามสไตล์ของชาตรีซาวด์นะครับ แล้วเราก็ยังได้รับเกียรติสูงอย่างสูงนะครับ จากเฮียตีนะครับมา ขยับวอลลุ่มให้พวกเราได้ฟังกันนะครับนานๆครั้งนะครับเพราะว่าสุขภาพของ พี่ตีนั้นไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่ <laughs> ก็ได้รับเกียรติอย่างสูงจากพี่ตีของพวกเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ นะฮะฝากกันไว้อีกครั้งหนึ่งสำหรับแฟนๆของโชว์วิรชัยภาพยนตร์นะครับ ถ้า สนใจทีมงานของเราก็เบอร์โทรศัพท์ บนจอนะครับ 0816188597 0816188597 ติดต่อได้โดยตรงที่คุณลุงวีระโพปฐมหรือว่าลุงชอหรือว่าติดต่อได้โดยตรงที่พี่ตีนะครับหรือว่าบริษัทชาตรีซาวด์ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับทีมงานของลำไยภาพยนตร์แล้วก็ ทีมงานของชาตรีSOUND ทุกๆทีมนะครับที่มาร่วมด้วยช่วยกันโดยการประสานงานของ พี่ชาตรีของเรานะครับ สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับขอบคุณ FC ของชาตรีที่น่ารักทุกคนนะครับขอบคุณร้านค้า ขอบคุณคณะแม่ครัวนะครับที่ นำอาหารมาดูแลทีมงานของพวกเรา ได้ด้วยดีมาตลอด ขอบคุณเป็นอย่างสูงขอบคุณท่านเจ้าภาพมากๆนะครับขอบคุณเป็นกันเองมากๆอำนวยความสะดวกให้พวกเราทุกอย่าง นะครับ แล้วก็ ขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับสำหรับ เครื่องปั่นไฟของทีมงานประสงค์นะฮะหรือว่ากำนันยุ่งนะฮะขอบคุณเป็นอย่างสูงที่มาจ่ายกระแสไฟให้พวกเรา ได้ใช้งานกันวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราฟังเพลงกันอีกหนึ่งเพลงนะครับแล้วก็ชมภาพยนตร์กันเลยวันนี้เราฉายกันหนึ่งเรื่องนะครับ